สาธุสาธุครับวันนี้ น้องมินจะเอาตัวเลขแนวทางให้นะครับผมเพราะว่าจะไม่รู้ว่าจะทำพิธีบวงสรวงวันไหนภายในเวลาสามวันนะครับผมเพราะว่าน้องมินชอบ ก็คือ ห้าเก้านะครับก็คือน้องมินให้เป็น เลขเป็นสามตัวตัวนี้นะครับผมก็คือ ก็ให้ตัวนี้นะครับผมที่ชอบก็คือห้าเก้านะครับ ข้างบนข้างบนก็คือเจ็ดสองเจ็ดนะครับ แต่อย่าลืมว่าสองกับห้าตัวเดียวกันนะครับผม เลขจะวนเวียนอยู่ในนี้นะครับหรือไม่ ลดเลขสองลงเป็นเลขหนึ่งลดแต้มหรืออาจ พลิกหัว ขึ้นเป็นห้าก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขนะครับ ครับก็ขอให้ แม่แม่อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองบารมีรับทรัพย์ทุกประการชัยยะ เปิดเด้อแม่แม่ให้อายุมั่นขวัญยืนครับให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการปรารถนาสิ่งใดให้สมดัง ใจนึก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่างได้กำหนดและชะตาของมนุษย์ไว้แล้วก็ขอลูกก็ขอใช้ผลบุญบารมีที่เคยสะสมมาจากอดีตภพชาติสู่ณปัจจุบันชาติก็ขอให้ผลบุญบารมีนั้นแต่ละทุกท่านคุ้มครองทุกท่านเด้อขอให้มีโชคมีชัยชัยชนะชัยยะบารมีเปิดเปิดทั้งสิบสี่ เมืองบาดาลสิบห้าชั้นดินสิบหกชั้นฟ้าสิบเจ็ดชั้นดาวดึงส์สิบเก้า ชั้นเรวตาหะอะ บนสวงสวรรค์เด้อครับผมก็ขอให้แม่ๆอายุมั่นขวัญยืนเด้อครับผมน้องมินก็มีแนวทาง ชอบก็คือ ห้าเก้านะครับผม แต่ต้องรอท่านตาทำพิธีบวงสรวงเพราะว่าท่านกำหนดมาเป็นเวลา ให้เลือกสามวันนะครับแต่น้องมินไม่สามารถที่จะ เลือกให้แม่ไรได้นะครับเพราะว่าคำสั่งของท่านตาและองค์ปู่ นะครับคือท่านอยากรู้ว่า แม่เขาจะเลือกวันใดนะครับระหว่างวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้านะครับ ไม่รู้ว่าแม่จะเลือกวันใดนะครับผม สุดท้ายนี้น้องมิ้นก็ขออ่า ให้ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมนี่คือตัวเลขที่น้องมินชอบนะครับผมที่น้องมินมักนะครับอันนี้จะเป็น ตัวประกอบอันนี้ก็คือ บารมีเปิดชัยยะชัยชนะ ครับ อันนี้จะเป็นของน้องมินเด้อครับ ผมก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกสายบุญ ทุกสายยานหรือว่ารอความฝัน รอที่องค์ตามาสื่อหรือวันทำพิธีก็ได้เด้อครับ ผมสาธุครับ อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่แม่ครับ สาธุสาธุ สวัสดีครับผม